วันนี้เราจะมาทำขนมปังเนาะ สมศรีก็ได้ทำขนมปังมานะ โอ้ หลายอาทิตย์แล้วเนาะ อันนี้สมศรีใส่ขนมปังเก่านะเจ้า เอาไปแช่น้ำก่อนนะ แล้วก็เอาใส่ลงไป แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป สมศรีนึกขึ้นได้ ตอนที่มาทำคลิปนี้เนี่ย ลืมใส่น้ำมัน <laughs> ทำขนมปังมันต้องใส่น้ำมันนะ สมศรีลืมใส่น้ำมัน เดี๋ยวผูกจับไปฟอมันจะเป็นจะได้เนาะ <laughs> มีบากแต่โอ้ย สมศรีมันได้ทำมาเป็นสองสามอาทิตย์แล้วเนาะ เลยลืมเลยว่ะ แล้วไผมัวถังน้ำมันสมศรีไปไว้ไหน <laughs> ถังน้ำมันมันจะอยู่ข้าง ข้างตีทำขนมปังเนี่ย มั่วแหวไว้ตั้งไหน พอมานั่งทำคลิปนี่เนี่ย เอาถึงเหมือนรู้ว่าตัวเองลืมใส่น้ำมัน เออ มีบาก <laughs> เดี๋ยวผูกเจ้าไปฟอมันจะเป็นจะได้เนาะ <laughs> เฮ้ย เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปเจ้า ลืมแล้วแป้งข้าวโพดกับได้ใส่นะวันเนี้ย <laughs> อันนี้ใส่แป้งลงไปลืมใส่เกียร์ เดี๋ยวใส่เกียร์ก่อน ลืมใส่น้ำมัน เออ มันหูซึกตอนที่ทำคลิปนี่แหละ ก็วันลืมมันยังวันเนี้ย มันได้ยาหลายวัน มันได้ยาเมินแล้วเนาะ แล้วก็ได้ลงคลิปเมินแล้วนะนะ คลิปทำขนมปังเนาะ เออ <laughs> ตายหันแต่อยู่ตรงนี้ คนทำ ทำบ่อยๆมันก็ลืมเหมือนกัน บางครั้งมันก็ลืมนะ สมองมันคิดหลายอย่างเนาะ <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะเจ้า ตะกี้สมศรีใส่ยีสต์ใส่ขนมปังเก่า แล้วก็ใส่น้ำลงไปเนาะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป <laughs> แล้วก็ใส่แป้งเจ้า แป้งข้าวโพดกับได้ใส่ไปนะมันหมีก็เลยไม่ได้ใส่ อันนี้เสร็จแล้วเจ้า สมศรีก็ได้ตวงนะคะ เพราะว่าสมศรีทำบ่อยแล้วเนาะ ขนมปังตอนจะอาหารเจ้าของคนเดนมาร์ก เออ อันนี้สมศรีจะเอาใส่ถังไว้เจ้า สมศรีกำลังมานึกได้ตอนทำคลิปนี่แหละ <laughs> ลืมใส่น้ำมัน เดี๋ยวผูกไว้ฟอความมันจะเป็นจะได้ <laughs> เฮ้ย นี่แหละเอาขนมปังเอาใส่ถังเจ้า ใส่ไว้สามถังเนาะ ขนมปังนี่สามารถเอาใส่ในตู้เย็นไว้ได้หลายวันอยู่นะ แต่ต้องใส่ถังไว้ใหญ่ๆเนาะ เพราะว่ามันฟู วันนี้ทำแค่สามถังเจ้า เพราะมีของเก่าที่อาทิตย์แล้วยังเหลืออยู่ เดี๋ยวผูกจะมาเล่าให้ฟังเลยว่าขนมปังได้ใส่น้ำมันจะเป็นจะได้ <laughs> ลืม ลืมแต่นะว่าเอ้ย สมองมันคิดหลายอย่างมันเป็นเอี้ย <laughs> อันนี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วก็มาจอยลูกผีตั้งโต๊ะ นี่อาหารวันนี้นะ วันนี้ก็ทำจุกจุกจิกจิกไปเจ้า เพราะงานมันเก็บนั่นเก็บนี่นะ ตะกี้เป็นไข่เนี่ย <laughs> อันนี้สลัด อันนี้ก็ไข่เหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> อันนี้ป๋า ปลาล่าดองของฝรั่ง <laughs> อันนี้พาสต้าเจ้า พาสต้าสลัด มันฝรั่งสลัด กะหล่ำม่วงกับแครอทสลัด แล้วก็ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นบรอกโคลี ไก่ตุรกีเจ้า กะหล่ำปีสลัดกับแอปเปิล มะเขือเทศกับแตงกวาสลัด อันนี้หัวบลูทูธบีทูธ <laughs> แครอทสลัด อาหารวันนี้เจ้า แล้วก็จะมีเป็ด เป็ดกับไอ้หยังนี่กับหมูสามจั้นอบผมวันศุกร์งานเลี้ยงพระเจ้าก็เอามาเสิร์ฟวันจันทร์นั่นเนาะ อันนี้ก็คือมันฝรั่งอบ อันนี้อาหารฮ้อน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละเจ้า